วันนี้ต้มยำปลาทูค่ะ ต้มยำปลาทูนึ่งนะคะ ต้มเยอะเลยนะคะ ใส่ผงปรุงรสค่ะ ใครกินชูรสก็ใส่ชูรสนะคะ ชิมรสค่ะ อืม แซ่บ ใส่มะขามเปียกก็รสชาติพอดีแล้วนะคะ เราไม่ได้ปรุงเพิ่มเพราะใส่เกลือลงไปบ้างแล้วค่ะ แค่นี้ก็แซ่บ เผ็ดเปรี้ยว เสร็จแล้วเราก็ใส่กะเพรานะคะ หอมๆค่ะ ใส่กะเพราในต้มยำปลาทูเนี่ยแหละค่ะ หอมมากๆค่ะ หอมน่ารับประทานค่ะ ตามด้วยต้นหอมผักชีค่ะ ใส่ไปเลยค่ะ หอมๆ ต้มยำปลาทูของเราก็ สุกพร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะ หอมๆกะเพราเลยค่ะ พร้อมเสิร์ฟความอร่อยแล้วค่ะ ต้มยำปลาทูร้อนๆนะคะ พร้อมเสิร์ฟความอร่อยแล้วค่ะ